สวัสดีครับ วันนี้บริษัท DST Intertrading มีระบบเรียกขอความช่วยเหลือฉุกเฉินมานำเสนอครับ เป็นระบบ SOS จาก SysCall รุ่น SLR 300 ซึ่งอุปกรณ์นี้เหมาะสำหรับติดตั้งไว้ในห้องน้ำสาธารณะ ห้องน้ำคนพิการ ปั๊มน้ำมัน โรงพยาบาล สถานที่ราชการ หรือสถานที่สาธารณะที่ต้องการใช้งานครับ โดยอุปกรณ์ชุดนี้ใช้งานง่ายมากๆ แค่กดปุ่มเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือต้องการเรียกขอความช่วยเหลือ ดวงไฟสถานะจะแสดงและส่งเสียงเตือน ในด้านคุณสมบัติ ดวงไฟสามารถจับคู่กับปุ่มกดเรียกได้มากถึง 1,000 ตัว และสามารถแยกประเภทการกดเรียกของแต่ละปุ่มเป็นแบบ Priority หรือ Normal ได้ อุปกรณ์ทำงานบนคลื่นสัญญาณ 433 ระยะใช้งานปุ่มกดกับดวงไฟห่างกันได้ถึง 100 เมตร และมีออปชั่นเสริม Repeater ช่วยขยายสัญญาณเพิ่มกรณีห่างเกิน 100 เมตร เลือกแสดงสีของไฟแจ้งเตือนได้ 7 สี เสียงแจ้งเตือนได้ 5 เมโลดี้ และปรับระดับเสียงได้ 10 ระดับ ให้ความดังสูงถึง 100 เดซิเบล ปุ่มกดเพียงแค่ใส่ถ่าน ดวงไฟก็แค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้แล้ว ติดตั้งง่ายไม่ต้องเดินสายสัญญาณให้ยุ่งยาก ไม่ใช่ช่างก็ทำเองได้สบายมากครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นของเรามีการรับประกันศูนย์บริการไทย มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดอายุการใช้งานลูกค้าวางใจได้ครับ หากสนใจอุปกรณ์ชุดนี้หรืออุปกรณ์อื่นๆของเราสามารถดูรายละเอียดได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ ขอบคุณครับ